เบลล่าอนาคตกับรักใหม่ จังหวะนี้มองไปทางไหนก็มักจะพบเจอคนนี้เสมอเลย เบลล่านางเอกที่กำลังเฉิดฉายมาก ทั้งละครภาพยนตร์และงานอื่นๆอีกมากมาย ที่ต่อคิวยาวรอออกอากาศไปถึงปีหน้า แม้ว่าในเรื่องของความรักนั้นจะไม่ได้เป็นอย่างฝัน ที่ได้แยกทางกับพระเอกที่คบกันมานานถึง 9 ปี และไม่นานมานี้ฝ่ายชายก็ได้ออกมาประกาศตัวเองว่าจะแต่งงานกับสาวนอกวงการ หลายคนจึงหันไปสนใจนางเอกสาว แต่เบลล่าก็ได้ออกมาตอบว่า ไม่ว่าจะยังไงเธอก็ยังยินดี และหวังดีกับหนุ่มเวียร์เสมอ ส่วนเรื่องของความรักครั้งใหม่นั้น ก็บอกได้เลยว่า มีคนเข้ามาบ้างแต่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ และในตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงาน แทบจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย อยากให้ครอบครัวสบายก่อน ช่วงที่ผ่านมาก็มีเวลาได้พักบ้าง ได้อยู่กับบ้านดูแลตัวเองบ้าง อยู่กับสุนัขและแมวที่เลี้ยงไว้เท่านี้ก็สบายใจ และไม่ได้คิดว่าจะต้องพยายามหาใคร เพราะสามารถมีความสุขอยู่รอบตัว ส่วนเรื่องที่แฟนๆเชียร์กับหนุ่มโป๊ป ตอนนี้เป็นเพียงพี่ชายที่น่ารัก และยังไม่ได้ลองมองในมุมอื่นๆ ส่วนตัวตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะมีใคร เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ส่วนใหญ่ที่เข้ามาจะเป็นคนนอกวงการ และเธอก็ขอให้เป็นเพื่อนไปก่อน ขออยู่อย่างนี้ไปก่อน ถ้าจะมีความรักอีกที ขอให้เป็นหนุ่มอารมณ์ดี พร้อมด้วยวุฒิภาวะ รุ่นนี้แล้วคงไม่มีสเปคแล้ว ถ้าครอบครัวโอเคและตัวเราโอเค มีความสุขในแบบเดียวกันเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ